สวัสดีครับ อากาศยามเช้านะครับ พาเบิ่งเป็ดออกมาให้อาหารเป็ดนะครับ มาเกลี่ยเป็ด นี่ก็เป็ดอายุครบหกสิบมื้อนะครับ หกสิบวันนะครับผม ก็ขนยังบ่ทันสุดปานใดนะครับ เป็ดครับผม นี่ก็ว่าสิมาให้อาหารกับให้น้ำนะครับ ออกมาสวยละแปดโมงนะครับ น้ำจนเบิดจนหยังนะครับ บรรยากาศยามเช้าก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ อากาศดีดีเป็ดตากแดดนะครับ เพิ่นมาเล่น ตากแดด อากาศเย็นเย็น ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ เลี้ยงเป็ด นี่ก็ใกล้สิได้ขายแล้วล่ะครับ อีกบ่กี่มื้อ หกสิบมื้อแล้ว ประมาณเจ็ดสิบ สิบกว่ามื้อนะครับ อาจจะบ่ถึงนะครับ ถ้าคนสุดนี้ก็ไปนะครับ เจ็ดสิบห้านะครับผม เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้ามื้อนะครับ เป็ดก็สิพอขายนะครับ ก็สิมีพ่อค้ามารับนะครับ หรือบางเทื่อผมก็ไปส่งนะครับ เป็ดสวยๆนะครับผม บรรยากาศยามเช้า เป็ดขนยังบ่สุดปานใดนะครับ เป็ดบาบารี่นะครับผม บ้านเราเอิ้นว่าเป็ดเทศนะครับ แล้วแต่ไผสิเอิ้นนะครับ อันนี้สายพันธุ์เพิ่นก็เอามาจากมาแต่ฟาร์มนะครับผม ซื้อมาแต่ฟาร์มใหญ่เพิ่นนะครับ ตัวหนึ่งก็ ตัวละ ช่วงนั้นซื้อมาอยู่ประมาณสามสิบเก้าบาทนะครับ ก็แล้วแต่ช่วงนะครับ บางช่วงอาจจะถูก บางช่วงอาจจะแพงนะครับ เป็ดอยู่คอกนี้อยู่ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยสามตัวนะครับ ที่แรกเอามาอยู่ประมาณร้อยเก้าตัวนะครับ ซื้อมาร้อยตัว รับนำบ้าน ซื้อนำบ้านนำนะครับ เพิ่นขาย ก็รับมาเก้าตัวนะครับ มันก็ตาย ตาย ตายหกตัวครับ ตายหกตัว ก็เหลือร้อยสามตัวนะครับ ก็ถือว่าเริ่มแรกเลี้ยงก็ถือว่าอาการการตายนี่คือว่าน้อย น้อยอยู่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เอาง่ายโอเคนะครับ บางเพิ่นเจ้าเพิ่นเริ่มแรกเลี้ยงมาเลี้ยงร้อยห้าสิบตัว ตายลางเทื่อก็ห้าสิบ สามสิบ สี่สิบก็มีนะครับ ถ้าถ้ามันเป็นโรคนี่เราก็แบบว่าให้ให้ยามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวยาที่ผมให้ให้เป็ดผมกินนะครับ มันเป็นตัวแนวใดนะครับ มันสิเป็นไบโอบีสิบสองนะครับ หรือสิเป็น อ่า ของบริษัทเดียวกันเป็นเบต้าไมซินนะครับ คือกันนะครับ มันเป็นแบบว่ายารักษาระบบทางเดินหายใจของเป็ดนะครับ เป็ดป่วยเป็ดขาอ่อนจั่งซี้นะครับ ยาก็สิช่วยได้ก็สิมียาหลายตัวนะครับ ก็ไปลอง เอ่อ ศึกษาแล้วก็ลองเบิ่งนะครับ ตามที่ผมให้กินก็ ก็เซานะครับ ก็บ่มีปัญหาเรื่องขาอ่อนขาหยังนะครับ ช่วงประมาณหนึ่งเดือนนี้เราอย่าเพิ่งให้ผักให้หยังมันกินนะครับ เพราะว่าร่างกายเพิ่นสิอ่อนแอนะครับ ส่ำที่แบบว่าเด็กน้อยเกิดใหม่นะครับ อย่าเพิ่งให้ผักให้หยังให้ผักตบนี่ห้ามให้เพิ่งกินนะครับ ทีแรกผมก็ให้ผักตบกินนะครับ ผักบุ้งจั่งซี้ มันตายนะครับ บ่แม่นตายหรอกครับ ขามันอ่อนจั่งซี้นะครับ แบบว่าร่างกายทางในเพิ่นอาจจะอ่อนแออยู่นะครับ เพิ่นยังเด็กน้อยเกิดใหม่จั่งซี้นะครับ ประมาณเลยหนึ่งเดือนมาแล้วจั่งซี้นะครับ สี่ถึงห้า เอ่อ สัปดาห์จั่งซี้นะครับ เราก็สามารถให้เพิ่นกินก็ได้นะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับผม ผมลองให้เพิ่นกินแล้ว แต่ช่วงแรกแรกทางในเพิ่นอาจจะแบบว่า กินบ่ได้จั่งซี้นะครับ เราก็เป็นให้ยาจั่งซี้ก็ได้ครับผม ให้ยานะครับ ให้ยาเพิ่นกินก็ได้ครับ เป็นพวกโปรตีนจั่งซี้นี่นะครับ ครับผม เดี๋ยวผมสิไปขอ อ่า อนุญาตให้อาหารเป็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้ใหม่เบิ่งนะครับ ครับ หลังจากที่ให้อาหารเพิ่นแล้วนะครับ สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ